แก้วพาพี่น้องมาเบิ่งฝายน้ำล้น อันนี้คือป่ายาง ป่ายาง ป่ายางพารา บ้านตาแก้ว เขตบ้านตาแก้วนี่ เขาปลูกยางพารา ทำนาเป็นบางส่วนครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ อยู่หัวฝาย คนเลี้ยงงัว โอ้ ผุ้นนกพี่น้อง นก นกอีหยังผมสะออนหลายเบิ่งแหน่ เห็นบ่พี่น้อง บิน พี่น้องอาจสิเหลียวบ่เห็นเด้อ นกเขาเอิ้นนกหยังน้อ ปิดปิดปิดคือหลายแท้เนาะ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคล้อยค่ำยามแลงครับ ยามแลง 5 โมง 6 โมง พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ตะวันกำลังตกดินพี่น้อง คิดฮอดสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เป็นคล้อยค่ำยามแลง มืดค่ำมืดครึ้มลงมาแล้วพี่น้อง นกก็เริ่มเข้ารวงเข้ารัง คนก็เริ่มไล่งัวไล่ควายเข้าหลักเข้าแหล่งแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง